การปฏิบัติตนเพื่อให้ปลอดภัยจากโรค Covid สิบเก้า คุณครูมีสุขบัญญัติ สิบ ประการมาฝากนะคะ หนึ่ง ดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาดอยู่เสมอ สอง รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวัน สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและขับถ่ายทุกครั้ง สี่ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ห้า งดบุหรี่ สุรา และสารเสพติด การพนันและหลีกเลี่ยงการสัมสอนทางเพศนะคะ หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาท แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวมและร่วมสร้างสังคมไปด้วยกันนะคะ
这一次我真的睡着了。
สุขบัญญัติ สิบ ข้อเด็กๆทำได้กี่ข้อนะคะ ถ้าทำได้ทุกข้อเด็กๆจะปลอดภัยจากโควิดนะคะ คุณครูก็จะมีข้อตกลงของห้องเรียนเรานะคะ ของอนุบาล หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง สอง วัดอุณหภูมิก่อนเข้าเรียนทุกครั้ง สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์นะคะ สี่ เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องนะคะ เด็กๆก็จะปลอดภัยแล้วจะได้มาเรียนที่โรงเรียนตามปกตินะคะ